เจเจ
แฟด เออ
เออใกล้เกิน
เอา
เธอไปทำไม
เอา
ทำไมทำไม ฮะฮะกูถามจริงเกม
อะไร แต่ก่อนไปดูเกมกันเนี่ยแจ๊ดมีร้านเติมเกมสุดปังราคาโคตรถูกมาแนะนำด้วย นี่เลย Richman Shop ใครที่อยากเติมเกม Identity V หรือเกมอื่นๆอีกมากมายในราคาที่ถูกเติมแล้วเข้าไวยิ่งกว่า ห้าจี แถมไม่ใช่แค่นั้นนะ เขาสามารถผ่อนจ่ายได้นานสูงสุดถึง สิบ เดือนเฮ้ยมันเวอร์เกินไปเปล่าแม่ แถมยิ่งเติมยิ่งมีเงินคืน เติมเกมในเว็บรับ Richman Coin ที่สามารถใช้แทนส่วนลดในการเติมได้ด้วย มีเกมมากมายพร้อมให้บริการ สามารถเติมผ่านเว็บหรือ LINE ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย เติมเกมถูกผ่อนง่าย มีเงินคืน ต้องที่นี่เลย Richman Shop กิจกรรม Lucky Coin ซีซั่นสอง Comeback แล้ว แจก Poco เอ็กซ์ หก Pro และของ Limited อีกมากมาย รายละเอียดอยู่ที่ใต้คลิปเลยฉันจะได้นอตันต่อ เธอก็ต้องเป็นแฝดฉันเหมือนเดิม
แปด
ไม่คุยตัดการเป็นแฝด
<laughs> เนี่ยอีรันมันไม่เป็นแฝดอีรัน <laughs>
อีแล้วอีแล้วนะอีแล้วนะตอนนี้อีแล้วนะรันอีแล้วนะ
รันพี่ขอโทษ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นางรันนางไม่ไม่เป็นแฝดเห็นไหมมันแฝดสองคนเราต้องรักกันสิเคล
อุ้ยอันไม่ได้นะถ้าเป็นพี่พี่งอนเลยนะพี่จะไม่เล่นด้วยพี่จะแบบลบลบเกมทิ้งเลยนะพี่
เออแล้ว
พี่จะเลิกพี่จะเลิกเล่นเกมไอเดนเลยเธออยู่ไหนเธออยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
เออ
แปะคอให้แล้วปอแปะคอให้แล้ว
ฉันฉันอยู่ฉันอยู่ตรงผู้ล่าอยู่ใกล้ตัวฉัน
อ่ะเบอร์แกโซชัน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้รอบนี้ไม่รอดครั้งหน้ามันต้องแตก
อ๋อเห็นอะไรเห็นอะไรละ เธอมันมันมีล็อกเครื่องด้วยเหรอ
มีครับ
ใช่มีล็อกเครื่องมีล็อก
มีค่ะ
โอ
เครื่อง
้
นี่ อันโตนิโอจำได้ใช่ไหมถ้าโดนเส้นเสียงจะโดน damage นะให้ระวัง
อ๋ออ๋ออ๋อแต่ไม่ได้ออกไปงั้นแหละ
ขอบคุณนะเธอ
โอ้โฮแม่งโดนเจออีก
นี่ใครเนี่ยนี่ใครเนี่ย
โอ้
ใครวะ วาย
ใครเนี่ย
เอาเอ๊ะเอ๊ะ
เธอเธอเธอฉันฉันเหมือนมันตุ๊บตุ๊บแถวเนี้ยมันตามใครอยู่ปะ
อะไรมันตามฉันอยู่มันตามฉันอยู่
เอาเหรอเหรอเคลอย่าทำอย่าทำแฝดฉันนะ
ตามอยู่ อยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก
บ้านเล็กอ้าวไม่ใช่นี่หว่า
ตามอยู่บ้านเล็กตามอยู่บ้านเล็ก
บ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็กนู้น เหนือเล็กเล็กไหนเล็กเล็กใหญ่เล็กใหญ่ใหญ่เล็ก
ว้ายไม่โดนฮะฮะกูถามจริงเกม
อะไร
อะไร
มันวางเส้นเสียงไปแล้วพี่เห็นว่าแอนิเมชันมันวางเสร็จไปแล้วพี่ก็เลยเดินข้ามเส้นเสียง
แต่ก็ยังโดนสินะ <laughs>
ใช่ ผมมีคำถาม
อ๋อ
ปอกแป๊กมาช่วยแล้ว
พี่ต้องนับสองวิพี่หนึ่งกับสองครับพี่ว่าไงครับพี่
มาช่วยมาช่วยแล้วป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กหน่อยเร็ว
ปะแปะปะแปะเคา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 ะให้แล้วพี่
นู่นไงเกชาใช่ปะ
ช่วยด้วยครับอยู่หัวเรือ
ใช่ใช่ใช่เกชา
ตัวไหนวะ
นี่นี่ไง
อยู่หัวเรือครับตั้งใจถอดรหัสตรงนี้
ตั้งใจถอดรหัสอ๋อเจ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 อกำลังไปกำลังไป
อยู่หัวเรือพี่
ช่วยด้วย
ไปทางขวาไปทางขวา
แฟดจาน
ช่วยด้วย
แฟด
มันไล่ข้าวโพดพี่ไปทางขวา
อยู่ตรงตั้งใจถอดรหัส
ไปดูแล้วเหรอ
ช่วย
ไอ้ยา
กำลังไปกำลังไป
ด้วย ช่วยด้วย
ทางไหนวะเยอะไปหมดเลยตั้งใจถอดรหัสเต็มไปหมดเลย
หัวเรือหัวเรือหัวเรือ
หัวเรือ
ฉันจะวิ่งไปที่ทาง <laughs> อยู่ตรงฉันจะวิ่งไปที่ทางละ
ฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วฉันเจอเอามาแล้วฉันมาช่วยแล้วเธอ
โอเคเธอ
เคล
โอเคเธอ
มันตัวท้องใส่ไปอีกรอบหนึ่งเธอเธอตัวนี้ตัวนี้แม่เหล็กตัวนี้แม่เหล็กตัวนี้แม่เหล็ก
โอเคโอเคโอเคเธอดูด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 
ดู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  ปังอ้าว
เออ
เออไปต่อไปต่อไปต่อ
ต่ออยู่ต่ออยู่ฉันจะตายแล้วเธอฉันจะตายแล้ว
ฉันไปให้วนมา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 
ตายแล้ว ว้าตายกดไฟวิวไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยวจะครบอยู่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 เธอตรงนั้นไม่ตันนะตรงนั้นจะไม่ได้มันจะไม่ตันนะระวัง
เข้าไปเข้าไปเข้าไป อ้าว
เธอ มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมฉันนอนไหมฉันนอนไหมฉันนอนไหม
มีมีมี นอนไหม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 
นอนไหมนอนไหมนอนไหมเออดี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 
เออ
เออไกลเกินเธอมาไปทำไม
เอา เอา
มาไปทำไม
ฉันฉันจะกดคิว
ไม่ต้องฮิวมันยังลุกไม่ได้ เจเจ
แฟน
พี่
ช่
ระวังพี่เขาเดินมา
วยด้วย
ต้องแก๊ช่วยด้วย
พี่เดินก่อนเดินก่อนเขาแปลเขามาตามมันไปพี่อ้าวพี่
ไม่เอาคนนี้แล้วไม่เอาคนนี้คนนี้ไม่เอาไม่เอา
ทางไหนทางไหนอ้าว ทางทางไหนปอกแป๊กช่วยด้วยปอกแป๊กทางไหนทางนี้
ฟังฟังฟังไปก่อนไปก่อนเฮ้ยเสียงได้เสียงพี่แจ๊ดได้เสียง
เออไปเสียงแล้วไปเสียง
ช่วยด้วย
ไปช่วยไปช่วย
ช่วย
ขวาขวา
คิวหน่อย
ไอเลน
ขวาเข้าขวาเข้าขวา
ไปช่วยเขาขวาขวา
ด้วย
พี่
ขวาเออ
โอ้ยโดยโดยตรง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 
ช่วยไอเลนก่อนช่วยไอเลนก่อนช่วยกูช่วยกูก่อนช่วยกูก่อน
เออโอ้ ย เกล
เราเราเราตามนั้นอยู่พี่เราตามนั้นอยู่ตามนั้นอยู่
ช่วยด้วย
กำลังไปช่วย
ช่วยด้วย
เกล
รัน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 ยื้อยื้ออยู่รันยื้ออยู่พี่รันยื้ออยู่
คิวคิวนับนับแล้วคิวนับเวลาแล้ว
เย้มีคนมาช่วยแล้วมีคนมาช่วยแล้ว
มีเพื่อนไปมีเพื่อนไปมีเพื่อนไป
มีแล้วใช่ไหมฉันได้มีหยุดโอเค
ขอบคุณค่ะทหารรับจ้างมีโอกาสจะดูดให้นะคะหมายถึงดูดแม่เหล็ก
โอเค
ดูดอะไรนะ
ดูดแม่เหล็กดูดแม่เหล็ก
ดูดน้ำดูดน้ำใครเนี่ยนอตันแหนบช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ดูดน้ำมะนาวดูดน้ำมะนาว
ช่วยหน่อยเออเออฮิวฮิวเออฮิวหน่อยเออฮิวหน่อยฮิวหน่อย
ไปเลยเพื่อนเดี๋ยวเราฮิวตัวเองได้เพื่อนทางลับอยู่ตรงนี้
หนูล่อหนูล่อไปโอลีนอยู่
ทางลับมุมแมปครับทางลับมุมแมปครับ
ล่อไปล่อไปปอกแป๊กล่อไป
ปอแปะล่ออยู่
อย่ามามุมแมปนะป๊อกได้อย่ามามุมแมปนะ
ปอแปะได้ได้ปอแปะอยู่นี่ปอแปะอยู่นี่
เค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 
แปะอยู่นี่แปะอยู่
กูยังไม่หายเลยเอาหายแล้วหายแล้ว
ตรงตรง แล้วใครช่วยเล่นแล้วใครช่วยเล่น
อ้าว
มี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 เมียนดูอยู่เมียนดูอยู่เมียนดู
เล่นเล่นโอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคโอเคโอ
อยู่
ไปลุมไปลุมไปโอลีนไปลุม
เคโอเค โอ้
ไม่
โอ้
ไปแล้วกลับมาหาแป๊กเหมือนเดิม
อ้าว
เดี๋ยวหาเดี๋ยวหาโทรศัพท์อยู่ไหนวะอยากได้ปืนบ้างอะ
หาโทรศัพท์สิ
กดไฟไม่ทัน
อันน้ำครับพี่พี่อย่าตีแป๊ก
ก่อนนะ
พวกเรายังปลอดภัยอยู่ไหม
ถ้าไปตอนนี้ทันไหมเนี่ยถ้าไป ทันไหมเนี่ย พี่กำลังวิ่งไปอ่ะเลน มุมแมปเครื่องใกล้เสร็จแล้วนะ
เล่น เล่นล่วงเหรอ
เลน
ด้วยด้วย
เลน
ด้วยแป๊ก
พี่
เคลไปแล้ว
ด้วย
เลนไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้วเธอ
ไม่นะจากแล้วเหรอ
น้องน้องอยู่นี่พี่
เอาคนนั้นเหรอคนนั้นเหรอ
เอาเอาเอา เอาเอา
เอา
เกลเกลเกลเราเราวิ่งกันมามั่วมากเลย
เลน
แล้วคนพี่
เลน
แลน
อะไร
ขา
แลน
อะไร
แลน
อ้าวไม่ทันแล้ว
ไม่ทันจริงๆด้วยอ่ะ
ไม่ทันแล้ว
พี่เป็นสอง
เป็นสองเลน
อ้าวอ้าวเป็นสองเหรอแลนแลน
เลน
ช่วยด้วย
แลน แลน
ว้ายว้ายแลนเออสวยสวยอยู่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 
เออสวยสวยสวยไปไปไป
อย่าเพิ่งปาเลยอย่าเพิ่งปานัดกันปานัดกันปานัด
เอาได้ปลาน้ำปลาเอามันดูดได้อีเนี่ยเอาสีอะไรเธอเอาสีอะไรปลา
เธอเธออยู่ไกลเธออยู่ไกลเราเธออยู่ไกลเราเราสีแดงเราสีแดงเราสี
โอเคโอเค ให้ฉันปลาสีอะไร
อย่าเพิ่งปาอย่าเพิ่งปา
โอเคโอเค
มันตัวทองมันตัวทอง
ทันมาวะ
มันตัวทอง
โอ้ย
เราว่ามันกดตัวทอง
แลน เล่นตาย
คนเฝ้าสุสานไม่มีคนไปช่วยเลย
เออ
คนเฝ้าสุสาน
ไม่ได้
โทรหาเฮียก่อน
ไม่เพื่
เออฮัลโหลเฮียเหรอคะ
เราช่วยใครไม่ได้เลยอ่ะเธอ
เราวิ่งมั่วกันมากเลยเธอ
ไม่ทันแล้วทันอยู่ไม่ทันแล้วทันอยู่ไม่ทันแล้วทันอยู่
ออกออกไปวิ่ง ออกไปออกโอเคเอาเล่นโอเคเอาเล่น
ว้ายจับโจทย์ มันไปช่วยกันลุมท้ายเรือท้ายเรือระวังท้ายเรือระวัง
โอเคฉันบ้านอยู่ฉันบ้านอยู่ฉันบ้านอยู่
ปั่นเลยไปละปั่นไปเลยซื้อน้ำยาเพิ่มความเร็วแล้ว
ความเร็วความเร็วเมื่อกี้ยังเร็วไม่พอกับเสียพวกเราเนี่ย
ใช่ยังเร็วไม่พอเร็วได้อีก
เก้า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 
ก็เหรอโอเคโอเค
ได้
ทำดีมากเลย
ยอดพี่หนูปั่นให้
ดีมากดีมาก
อุ้ยเพื่อนเพื่อนติดกงเพื่อนติดกงเพื่อนไปเที่ยวฮ่องกงอยู่
เฮ้ย
ฮ่องกงคุณหรือเปล่า
วู้ วู้ โดนก็บ้าแล้ว ผมไม่เชื่อแกไม่เล่า hitbox เนี่ย
คิวฉันมาช่วยแล้วเธอ
ไม่เป็นไรฉันรอดฉันรอดอันโตเธอก็ไปช่วยเพื่อนฉันรอดอันโตฉันรอดอันโต
โอเคไปช่วยเพื่อนนะโอเค ฉันก็ไปช่วยเพื่อนนะ
ว้าว มันมาลุมฉันมันมาลุมฉัน
อุ้ยเพื่อนเพื่อนนั่งเร็วดิ
ว้าว ว้าว
อ๋อมีคนรอช่วยเพื่อนอยู่
มันมาลุมฉันอยู่มันมาลุมฉันอยู่
มีคนรอช่วยเพื่อนอยู่
พี่คิวห้าลุมพี่
โอเค มันกลับมันกลับมันกลับกลับแบบสองตัวเลย
บอกลุม โอเค
โอเคเพื่อนรอดเพื่อนรอดเพื่อนรอดแล้วเพื่อนรอดแล้ว
กลับแบบสองตัวเลย จุดระวังนะรอจุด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 
เออเออ
โอเคให้จุดบอกให้จุดบอก
เพื่อนติดไทยอ่ะเพื่อนติดไทยอ่ะ
มาซื้อเพจโซมาพี่
ใช่ ไทยแต่งหญิง
เออ ไทยแท้แต่งหญิง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เธออยู่ไหนวะเธออยู่ไหนวะอุ้ยออนแล้ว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 
เอ้าจุดแล้ววะ
เพื่อนเขาโดนตีพี่เพื่อนเขาโดนตีเพื่อนเขาโดนตี
ใครจุดใครจุด โอเคโอเค
อ่ะหลุมหลุมไปหลุมกันไปหลุมกันเราไม่ออกประตูเราไปหลุมเราไปหลุมเราไปหลุม
ลมอยู่ไหนลมอยู่ไหน
หลุมอยู่มุมแมปหลุมอยู่มุมแมป
มุมแมปมุมแมปมุมแมป
ไปเธอไปนำหน่อยเธอนำหน่อย
ไปซื้อแฉลงนะไปซื้อแฉลง
เธอเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันนำเดี๋ยวฉันนำ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
เธอเป็นคนซื้อแฉลงได้ไหม
โอ้ยฉันฉันมีปืนอะ
ฉันก็มีปืนเหมือนกัน
<laughs> ลานมาซื้อดิ
ซื้ออยู่นะซื้ออยู่
ฉันซื้อแฉลง
มาซื้อแรงแล้วแล้ว
เราจะซื้อเดี๋ยวเดี๋ยวนี้พี่ไปรอหน้าหลุมพี่ไปรอหน้าหลุมพี่ไปรอหน้าหลุม
ซื้ออยู่พี่ เราซื้ออยู่เราซื้ออยู่
โอเคโอเคพี่รอหน้าหลุมพร้อมปืน
คิวซื้ออยู่
ฉันฉันฉันก็งงว่าน้ำหอมอะไรเด้งวะคิวมันลากของไปดีกว่า
โอ้แม่มาแล้ว
อ่าอ่าอ่าเคชามีตัวทองนะ
มาแล้วมาแล้วงัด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 แล้ว
งัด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 ทางลับอยู่ตรงนี้ทางลับอยู่ตรง
อ่ะ
พี่รัน
นี้
อ้าวให้งัดไม่ได้
พี่
ใครวางใครวางน้ำหอมไว้อ่ะ
ให้เป่า
ทางลับอยู่ตรงนี้พี่วางน้ำหอมเอาไว้
มีมีคนใช้น้ำหอมเธอไปแล้วว่าเมื่อกี้
ใช้น้ำหอมไปทำไม
เออเออต้องโดนลงโทษ
นี่
ต้องโดนลงโทษนี่แน่
ต้องโดนลงโทษต้องโดนลงโทษแบบนี้เอ
เออโอ้ยเออมันต้องโดนลงโทษแบบนี้
อเออ เอาอีก เอาอีกแบบนี้แบบนี้เอ
นี่เออเอา
อเออเอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกเอาอีกมันต้องโดนลงโทษ
ต้องโดนลงโทษแบบนี้เอ
เออเออจะไปไหนจะไปไหน
อฮิวฮิวเพื่อนก่อนฮิวเพื่อนก่อน
จะไปไหนอ้าว
เอ้ยลงไป
วิ่งกลับมากลับมาเดี๋ยวนี้กลับมาเข้ามาเออ
นี่ทหารรับจ้างมาช่วยฉันนะฉันต้องมาช่วยเขานะ
นี่แน่อ้าวอ้าวเอออ้าวมีคนมีคนโดนนี่ว่ะชิบหายแล้ว
ทหารรับจ้างเป็นคนไปช่วยฉันอะ
เฮ้ยพี่แต่ถ้าเราออกตอนนี้เราก็เสมอได้นะพี่
ร้านกลับมาร้านกลับมา
ร้านร้านมันมันห้าวไปแล้วมันเอาไว้มันเอาไว้แล้วไปแล้ว
เอาเสมอพอร้านเอาเสมอพอ
พี่มันรุม
ร้านเอาเสมอพอ
มันรุม
มันลุมมันลุมเราไม่ไหวหรอก
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวโดนนะมีหมีมันดูดมันอีกเดี๋ยวรอบหนึ่งดิ เราเอาเสมอดีกว่า
รันถ้าเขามา รันถ้าเขามาเราจะ ยิงเขาด้วยอันนี้
เราจะ
นี่
ใช่ใช่
ซื้อมาเยอะๆซื้อมาเยอะๆ
ร้านมาดีมาเอาร้านมีปืนหรือยังมาเก็บเร็ว
มีพี่มีแล้ว
เหรอ
เอาไปเราไม่ไปรวมคนอีกวะ
นี่คนดำคนดำมีเพียบตอนนี้แหละ
มาเร็วมาเร็ว
พี่ได้เอาจริงเหรอพี่หนูว่าหนูว่าหนูว่าอย่าเลยดีกว่าพี่
มันบินแล้วมันมันกลางปีกแล้วน่ะ
ตาแดงจะหมดแล้วเนี่ยตาแดงจะหมดแล้วเนี่ย
ลันไปลันไปลันไป ลันไป
ไปลัน
ลันไป
พี่ได้
ลันไป
ลันไป ลันไป
ลันไป
ไปดิไป
ไป
ไปยัง
ไป
ไปยัง
ไป
ลัน ลันลงมาโอ้โหโห
โอ้โห เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไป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 
ไปไปไป
วางระวังระวังเสียบระวังเสียบเออพี่บอกพี่
ไปไปลันไป บัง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 
โดดยางโดดยางโดดยาง
บอกพี่บอก
ดอดยางดอดยางดอดยาง
เออ
โดดยางช่วยด้วย
นี่นี่พี่ไปซื้อน้ำหมักมาพี่ซื้อน้ำหมักมา
ไปไป
น้ำหมักป้าเชงน้ำหมักป้าเชงนี่ไปหนึ่ง
เอาเลยปลาปลาปลาอะไรปลาไป
นี่ไปหนึ่งพี่ไปหนึ่งน้ำหมักป้าเชงเออปาไปปาไปเออ
ปลาไปเออไปไปไป
ทหารรับจ้างอ่ะทหารรับจ้างอ่ะ
ไม่รู้
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เอาไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
มาลาก่อนเพื่อน
ไปดีแล้วพี่
เขาไปดีแล้วแหละไปเขาไป
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราทำอะไรกันนะ
เราทำทุกอย่างเลย
ค่าค่าเท่าเดิมเลยตายหนึ่งเหมือนเดิมเมื่อกี้
หนึ่งบวกหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์
รันเธอมาทำอะไร
เรียกว่า การรอดพี่
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์